โอ้เกือบถึงท่อประปาเนาะ
เฮ้ยยังว่าเอาเสียม
ใครเนี่ยเนาะ <laughs> ซับลงแห้งกันนี่เนาะ ถ้าสูงหลายก็บ่ดีนะเสาไฟเนาะ มันสิไปหากับไอ้งายางเนาะ อยู่ประมาณ3 เมตรบ่เกิน4 เมตรเนี่ยพอดีครับผม เปลี่ยนแผนเอาลงพื้น เอาลองไปตามแนวหัวละ ถ้า3 เมตรเนี่ยอยู่ในสวนเฮาเนี่ยพอดีเสาประมาณ3 เมตรนะได้3 เมตรถ้าอยู่ในกลางหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ต้อง4 เมตรเผื่อรถ เนี่ยผ่านได้สิถ้ามันผ่านแบบเนี้ยนะผ่านหนาเฮือนหนาซ่านกัน ก็ต้องเอาเสา4 เมตรใส่ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม มื้อนี้ครับผมงานด่วนฮะ แข่งกับบรรยากาศฮะฝนกำลังจะตกครับ เอาเสา ไฟฟ้าครับผมเสาไฟฟ้าไปส่งครับลูกค้าครับผมเสาไฟฟ้าก็คือเสาที่เฮาเฮ็ดไว้แต่โดนแหละครับ แต่ว่าแม่ลูกค้าเจ้านี้ได้ที่มาสั่งอีกเจ้าหนึ่งครับมาสั่งมาหา ยังบ่มีมือที่สิเอาไปลงหรอว่าทางมันยังเละเขาบ่ได้อยู่ซั่น สั่งแต่ปีกายพุ่นเด้ตั้งแต่หน้าฝนปีวังยาพุ่นบ่แม่นเราลืมหรอบ่บุ นะครับนี่ครับผม เสาหน้า5x5ครับผมเสาไฟฟ้าเฮ็ดหูจอแรกครับเรียบร้อย กับอีกตัวหนึ่งกับ4 เมตรครับผมเพิ่นอยากได้3 เมตรทั้งเบิดนะ5ต้นแต่ว่าเฮา มีแค่4ถ้าสิเอาก็เอาตัวพุ่นแล้วตัวที่เป็นเสาบ้านตัวที่มันโพเล็กไว้นะ แต่ว่าหา ลูกค้าว่าบ่เป็นหยังมันมีความยาวเท่าใดแน่ว่าซั่น เทียบไว้ก็มี4 เมตรแล้วต้นหนึ่ง ลูกค้าก็เลยว่าเอามาโลดว่าซั่น ก็เลยจัดให้ตามคำขอครับผม โอ้โหเสาตั้งแต่ ปีบางยาเนี่ยแข็งเลยนี่แข็งแข็งแข็งอีหลีครับผมชุดนี้ บอกให้เอาลักลอกออก เกะกะเลย ครับมันจะมีหูจอแรกครับผมใส่สีด้านเนาะ เอากระจอไว้เนาะเพราะลูกค้าว่าที่แรกว่าเสียมาเอาเสาไอ้อันนั้น ก็บ่เปิด สิปิดท้ายป่ะปิดท้ายก็ต้องได้มาเคลียร์ข้างหน้าแล้วออก เคลียร์ของข้างหน้าออก ดึงไม้ออกไปนะ เพราะว่าไปส่งเสาหัวคาร์บอยมาครับเมื่อกี้นี่ครับ ส่งเสาหัวคาร์บอยมาก็เลย ยังไม่ได้เคลียร์ของลูกค้าโทรมาบางอย่างเนี่ยเอามาส่งด่วนๆมาสั่นยานฝนตก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาของขึ้นรถแล้วก็สิได้พาเบิ่งครับหน้างานว่าเป็นเขาได้หรือบ่ได้นะเพราะว่าลูกค้าเขาบ่เล็งขนาดยานฝนตกใส่ว่าซั่นยานฝนตกทำทาง ซอยเดี๋ยววะ ว่าซอยทาง ซ้าย ซอยที่มีกำแพงบ้านที่มีกำแพง ซอยที่มีบ้านที่มีกำแพงแม่ลำไผ่โอ้นี่ไง กำแพงซอยเดียว ข้างในที่เป็นป่ายาง กำลังไปเป็นป่ายางตรงเข้าไปเลยวัดสั้น การที่เราจะเดินสายไฟเนาะ ภายในสวนยางเนาะรอบสวนยางนะเราก็ต้องทำการเบิ่งว่าระยะ งายางเฮามันสิหะบ่เนาะ คือลูกค้าสั่งเนี่ยครับเพิ่นสั่งอยู่ที่3 เมตรเนาะ ก็สิพอดีครับพอดีเพราะว่า หลักเสาไฟมันก็สิบ่สูงส่ำกับไอ้งายางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิเข้ามาได้บ่ว่าซั่นโอ้หมากหยังนี่ไหม ม่วงหาวมะนาวโห เข้ามาได้นะก็น่าจะเข้าได้อยู่ นี่เสาไฟกันนี่ก็ได้ พูดแล้วป่ะ ฮะ แล้วแล้วบ่นี่ที่ตั้งให้
บ่แล้วหลุมมันบ่แล้วแล้วมันมุ่งไป
โอ้เกือบถึงคอปลาป่าเนาะ
เฮ้ยยังว่าเอาเตรียม
ใครเนี่ยเนาะ <laughs> ซับลงแห้งกันนี่เนาะ
ลงนี่ก็สิสูดเข้าไปมันอยู่ในแนวหัวมัน
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งกันมีจัก แควเนี่ยอะไรนี่ อันนี้ก็เสา ตัวนี้ก็เสา4 เมตรนะมันหรือ3 เมตร50วะตัวนี้วะ มาส่ง เพราะว่าฝั่งลงบ่ได้เลิกปานใด อ่ะไปครับผม ขุดได้3 หลุมมั้ง3 หลุม3ยังบ่แล้วอยู่นี่ ขนาดโทษได้ไง ข่อยมาเนาะเจ้านี่เนาะ ไปดูแล้วก็จะไปดูไปยกไล่จากคุณแหละออกมาเลย ยกตั้งให้มาแล้วไปเลย ทางว่ายาก ทางว่ายากสร้างเพิ่น โอ้สร้างคือเปิดเพลงแท้เนาะสิบ่ได้ สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะ หลุมแรกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยกตั้งเลย โอเค อ่ะจะทำการยกขึ้นแล้วครับผม ตัวนี้ก็เสาสำเร็จคือกันได้ตัวนี้ก็ได้เสาไฟข้างหลัง แล้วอย่าให้มันไหลเด้อ จะไปไหนเด้อ อย่าให้มันไหลแห้ง ถ้าสูงไหลก็บ่ดีนะเสาไฟเนาะ มันสิไปหากับไอ้งายางเนาะ อยู่ประมาณ3 เมตรบ่เกิน4 เมตรเนี่ยพอดีครับผม เปลี่ยนแผนเอาลงพื้น เอาลองไปตามแนวหัวละ หาแนวห้องกันเด้อ เอาโซ่ออกมาได้ เอาไปนะแม็ก ไปพุ่น เอาโซ่ออกมาได้ เปลี่ยนแผน เอาลง เดี๋ยวเอาลงตามมัน ตามหลุมเนาะเอาลงตามหลุมเอา เพราะว่าเพิ่นยังเตรียมความพร้อมยังบ่แล้วซั่น ความพร้อมยังไม่เรียบร้อยเรามาถึงเราก็ต้อง ใช้เต็มที่เลยครับแต่ว่าเพิ่น ยังบ่พร้อมเนาะเพิ่นก็สิหาทางเอาขึ้นเองว่าซั่นหาลูกหลานมายกเอาได้คือกันครับบ่มีปัญหา เนาะเดี๋ยวลงอีกก่อนต้นที่สอง เดี๋ยวลงไว้จะซื้อตัวนี้ เอียงกันพุ่นไหมเอียงพุ่นไหมเอียงพุ่น ตามต้นยาง อ้าวป้องไปห้องไปเอาสายพานออก เอาละ ตามนั้นเลย ตัวที่สอง อ่ะต้นที่สามที่สี่ ต่อไป อ่ะครับย้ายลงไปครับต้นนี้ต้นยังบ่แล้วอยู่นะ ก็เดี๋ยวที่ ให้เพิ่นขุดลงอีกนะครับ อย่าไปเต่งด้ามบักจกเพิ่นดิ เต่งด้ามบักจกเพิ่นนั่น ก็ความยาวอยู่3 เมตรถึง3 เมตร 50เนี่ยพอดี เอาด้ามบักจกออก เอาวางไว้ใกล้ๆหลุม ยังไม่ได้โยกปักง่าย เอาตีนมาไว้ใกล้ๆหลุม อ้าวห้อง ไว้ อันละ ต้นที่3ครับผม แต่ว่า ชาซิโยสิผ่านบ้านคนนะต้องเอาประมาณสัก4 เมตรนะผมเพราะว่าเพื่อรถเพิ่นเข้าเพิ่นออกเนาะ เฮาก็สิต้อง เพื่อไว้นะพี่น้องเนาะ เพื่อไว้อย่าให้มันต่ำหลายนะฮะต่ำหลายเฮา มันสิของเพิ่นสิเว้าให้อะนะพี่น้อง ถ้า3 เมตรเนี่ยอยู่ในสวนเฮาเนี่ยพอดีเสาประมาณ3 เมตรนะได้3 เมตรถ้าอยู่ในกลางหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ต้อง4 เมตรเผื่อรถ เนี่ยผ่านได้สิถ้ามันผ่านแบบเนี้ยนะผ่านหน้าเฮือนหน้าซ่านกัน ก็ต้องเอาเสา4 เมตรใส่ แต่ว่าเพิ่น อาจจะมีหลุมหนึ่งมั้งที่อยู่ผ่านหน้าบ้านเขาเจ้านี่อยู่หลุมข้างหน้าหลุมที่สิพาไปเบิ่ง นะครับ ใช่ปะ หมุนเด้อ ระวังระวัง สุดท้ายเอาลงเพิ่นให้ลงใส่แจใด อยู่ใส่ โอ้รักคุณบ่รัก แดนคุณ โอเค เอาไม้มาห้อง โอเคเรียบร้อย เป็นอันเสร็จวิธี เก็บเลย โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะผมก็ เสาตัวนี้ก็จะเป็นเสา4 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาใส่มองนี่แหละเพราะถ้าเป็นขามทางนะพี่น้องนะถ้าขามทางขามถนนนี่ก็ต้อง ใส่เสาสูงนะคือจังสิเสา4 เมตร เสาสูงให้มันขามทางได้ให้รถมันขามมันวิดนะ ถ้าใส่ต่ำหลายก็บ่วิดนะพี่น้องนะหรือถ้าใส่สูงหลายนะในส่วนยางสิถ้าใส่สูงหลายเนี่ยก็บ่ได้ เพราะว่า มันสิค่างายางพี่น้องค่างายางติดงายางนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับมันก็คงจบมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อะไร